หมุนตะปุ้ย มึงเยอะน้ำทอมันอย่างนี้มันเข้าไปเห็นห้างอยู่เยอะ
เมียก็ยืนเป็นกำลังใจหวยเอกเอกเป็นหวยอะไร หัวพัวเหยียบต้นของพริก
น้ำหน้าก่อนนะ
เฮ้ยสิโดนอีกว่าวันนั้นเนาะ
เออสิโดนอีกว่า ออกชวนเจ้าเอาไว้ก่อน
นี่ได้ป่ะ
เออเอาซิดให้นะก็เอาทานเข้ามา
ตีนเอา
เอาเข้าไปจำฝาพุ่นเลย
อุ้ย
เออ
อุ่นเว้ยตกใจหมด
โอ้หามาห้องตีนแล้วนี่
นี่นี่เอาไม้น้ำน้องแตวนี่ ตัวนี้ก่อนเพราะว่าทางนี้มันสูงเด้
ไป
ในพวกนี้อยู่ห้องไหนบ่อันแต่เขานั่นได้ป่ะ
เอาเข้าไปห้อง
คันเข้าไปได้ป่ะ
วางเลยบัดนี้
ได้
เฮ้ย
ได้ป่ะ คำสั่งผัวเนี่ย เอ็น จิตโต
ทางเด้อทางเด้อลุงมาละแตนปตอด
ต่อ
ฮะเนาะ กราบทักทายสบายดีอีกเลยพ่อพี่น้องเลย
คนดื้อเนี่ยแต่ต่อ
โดยฮะ
คนบ่ดื้อแต่
เจ้าอย่าว่าเว้ยทำแตนต่อเจ้าเด้อพ่อนอกว่าเจ้าลือนะฮะ
บ่ตอบ
<laughs> อ่ะเนาะ ทักทายกับสบายดีได้มื้อนี้พ่อพี่น้องเลยทางน้องพรบ่กล้าเข้าทางมาทางอ้ายบัดยั่วเข้า
ท่านเห็นเลยมาได้เนาะ
บาดนี่
ควรแล้วนะ
อ่า
ทันควันเลยแพงไงเนาะ
น่ะแม่นะ
ทางมันยังมีอยู่ยังอยู่นี่บ่
บ่
ออกมาได้
บ่มีดอกมีแต่อยู่ก็
แต่ว่าเอาไม้นะออกนี่จะลงเหยียบนี่ตะปู
ทางนี้นะนี่บ่ย่านนกแต่มันเป็นงูนะทางนี้
บ่ย่างนะได้อีกหังหนึงอ่ะ
เฮ้ยบ่มี
เอามีบ่
เฮ้ยนั่นน่ะเอาพื้นเตียงนะห้างน้อย
เอา
แต่ห้างน้อยนึง
ไล่มันไปกันแล้วเนาะ
จุมเจ้าเอาห้างแตนออกก่อน
ไปมากกว่าฉันมันก็สิเอาแล้ว ระแวง ระแวงเลย
เพราะมันโดนโดนดอกหนึงอ่ะ
ระแวงเลยแม่ใหญ่ใช่ไหม
มาดูวะ ป้าไปก่อนดูบ่ อืมเนาะ พักกันพ่อแตนมันหนีหนีทั้งแถบ ทดสอบขวดน้ำน้องแตวนะ ไม่พี่กันละ ปี พอใช้ไม่สมแล้ววะ
เนี่ยแต่ตัวนี้ก็หนักแต่
อะไรชอบอุ้ย
โอ้
อืมไม่ใช่ทาน
เอาไว้จะให้ฝาก
ของฝากไว้ใช้หน่อไม้บ่
ของฝากให้ทีมงานของเว้น บ่เห็นมีของฝาก
จะหายกินชายแล้วสิ
อันนั้นจะบ่อันอันมีอันเทียนเอาบ่
เอาขึ้น
ฮะ
แตนบ่
โอ้แม่ใหญ่แท้นี่
แม่ได้หลายได้น่ะ สองก้อนน่ะ
เพราะมันหนีจากนี่มันไปจับพุ่นเด้
มีไปจับก่อน คือหลายแท้
พอเอานี่ออกเอาต้นพริกมันถึงสีงามอยู่แล้วมันงาม
ดึงออกก่อน เดี๋ยวจะบันเดียวกัน
มันบินไปบินมาอยู่
ดึงออกเลยละเกลือน
เออออกเลยแล้วทำได้ออก
เฮ็ดจะ
นะว่าตรงนี้ นี่นี่แตนอยู่ในพื้นเตียงนี่นะห้างหนึ่งนะเจ้า
โอ้ยยังล็อกกันนะ
ก็ว่าหลายแท้นี่
มันเป็นการเดียวเฮ็ดหยังก็บ่เป็นแบบนี้
เฮ็ดเกิดอยู่กับลูก
กินได้บ่นะ
โมโห
เฮ็ดหยัง
ข้าวข้าว หมดกองมีไฟ
อืม อันนี้สองแม่นึงอันนี้
เคลียร์ <coughs> เคลียร์กับผัวเจ้าเองเด้อเบิดตัวลูกพี่ข่อยพอแล้ว
โน้แม่นี่ใหญ่เด้อนี่ ตอนเลย แต่ว่ามีอีกเจ้าพรเนี่ยคือบินบึ้มๆออกมาครับ
มาไหมทำไมน้องนะให้ผู้ยืนให้แตวเรียนเรียนไปนี่ก็ได้นี่
ยันยันตะปู นี่
อ่ะเรียน เอาข่มลง อืมพ่อยืนมาให้อ้ายพี่ อ่ะต่อกันอีกฝั่งนี้ให้พี่น้องเลยสิพ่อยังสิพ่องูหรือพ่อแตน
เออนั่นแหละทางนี้สิ
อ้ายเจ้าน่ะแตนน่ะบ่ย่านบัดหลายแล้วย่านงู
เออแต่งูนี่แล่นเตลิดเติดเติ้งเลยนะ เขาบอกว่ามีงูนี่ไปแล้วมันอยู่แล้ว มามามา เอ๊ะมันก็ มันก็ เนาะ เอาไปงั้น
อืมแต่หลังคานี่ให้เอาเคลียร์นี่ก่อน ให้น้องแตวเคลียร์ท่านก่อนจะเอาลงเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่มีหมองวางท่าน เคลียร์ได้ตูบน้อยเจ้าพุ่นละ
ตุบหัวมัด
อืม เอาสังสีหัวบ่
หัว
เอาเลยเดี๋ยวมาเลย
เปียกหมดเลย
เนี่ยตะปูนะ
น่าจัง เลี้ยงไว้แล้วจังไปแล้วจังมางาดอก
ตะตะปูตอกเนาะ
อืม
ตะปูตอกอันนะเอาค้อนตีตอกตะปูออก
เจ้าอย่ามาเล่นเด้อบัดนี้เด้อนี่ อันนี้ตะปูปักกันตีนเจ้าน่ะ
บินไปมีเตีย
อ่ะเอากระสอบเจ้าไปด้วยให้อ้ายแล้วพากระจาดมา กระจาดมาเรียนด้วยกัน
อืมเอาไปได้บ่
นี่พระราชินีมันนะ
พระราชินี
แล้วมันบ่มีหางมันบ่ต่อดอก
เรียบร้อยต้นพริกเมียเพิ่น
อืม
เตรียมก่อนเตรียมแล่นก่อน
นี่นี่นี่พี่พี่นี่ ปูตัวนี้ พอกันนี่ อ่า หมุนตะปุ้ย มึงเยอะน้ำคอมันอย่างนี้มันเข้าไปเห็นห้างอยู่เยอะ
เมียก็ยืนเป็นกำลังใจหวยเอกเอกเป็นหวยอะไร หัวพัวเหยียบต้นพริก
คนข้างหน้าก่อนนะ
เฮ้ยสิโดนอีกว่าอะไรเนาะ
เออจะโดนอีกว่า
เดี๋ยวสองแม่อยู่ส่วนเตียงนั่นแหละ
เออตื่นนั่นเพิ่นนอนอยู่หรอกเลย
อืม คนนอน
นอนลืมตื่นกันเลย
นอนเวียนว่า แน่บินพลเพียนเพียนจักจะต่อยหน้าไผวันนี้ไหม
มินฟังอยู่
ไผหน้าจ้อยเขารถ อย่าให้หน้าตุ้ย อืม อืมนี่แหละเราไปไว้ให้เราเห็ดนั่นต่อแนบฝากระจะ
ได้ใจเด้อ
มารอบหน้านี่มีเครื่องปลูกอยู่โลดเลยนี่
จับเลยจ้ะ
เต็มเบิด
อืม
เออ ดีแล้ว
ใช้มันคายยังไง
ไปเอาเลยเด้อเออเด้อ
อืม
แป้นบันเนาะ
อืม
โดยโดย อือใช้รถ
อืมไม่ตัวใดเขาออกไล่หันออกก่อนแต่ว่าตัวหลังคาเนี่ยไว้ก่อนให้น้องแต๋วเคลียร์ทานก่อน
ไม่เสร็จนี่ได้นี่เอาไม่เสร็จนี่แล้วออกเออเราไม่เสร็จนี่นะ
อ่า เออแต่ไม่เสร็จแล้วออกก่อน
ตัวนี้ข้ามข้ามไว้ก่อนเอามั่งสังกะสีทางเทิงก่อน
ฮะ อ๋อบัดเวลาขึ้นที่
อืมญาติไปเขาเขาขึ้นเนาะ
ถ้าว่านั่นก็มันบ่มีตัวใดเลยได้ใส่นี่บ่
มีแต่ชุมเจ้าเคลียร์เตียงก่อนมาแล้วเคลียร์แล้วให้อันว่าไอ้
นี่ได้เอาเอาลงตัวนี้ เอาตัวหนึงนี่ลงเนาะ
เออโอเค
เอาลงไปพุ่นได้บ่
วางอันใดให้ชุมเจ้าเอาทานไปไว้พุ่นติ นี่ห้ามตัวตัวไม่ทานนี่นะไปเอาทานออกก่อนนี่มันง่าย เนาะ วางก่อน ห้ามไปว่าแจนะแต่มองเด็กกันนะ
เออหามไปไว้นี่แล้วก็เอา
อืมแต่ชุมเจ้ายังเคลียร์เตาเขาพุ่น
เอาของเอาหยังไปเลี้ยงงานบัด
อืม
อยู่เทิงเลย
ดมอยู่ว่าล่ะเตียงนะ
อยู่เทิงเลยนี่
มีอันน่ะสังกะสีรูบิชิง
ลองตีนเตียงก่อน
นี่เอาตัวลุ่มไม่ได้เอาไงเอาทานดอก ช่องยังบ่ต้องมี
ส่งแอนนะยังมันมี
ช่องขาแตนใช่ป่าวบ่ยะ
มีย่านเนาะย่านเนาะ
ก่อนว่าเฮ้ยว่าถึกใจเฮาแต่เอื้อย
เออ
มันหนึ่งมันแกงคนออกนอกคนที่
ที่มาตอบไง ตอนนี้
ค่ะน้องแตวเผาเองได้นี่ เพื่อก็ได้ชอได้ใส่น้องแตวนั่น
อืม เฮ้
จอยแล้วขายยังบัด
เก็บความ
ขายยังจอย
แวะมาเลยดิโอ้
เอาไหม
หน่อไม้บ่โอ้ย
โอ้ยอมได้อ้ายเอ้ยหรอไม่นี่
เป็นโรคกระเพาะน้ำอีกแหละ
โอ้ไม่ได้เป็นนะ
เมื่อวานนี่ก็ต้มงูเห่า
หือ
ต้มเฮาคักจนเปื่อย
บ่
เออ มาต้มงูเห่าท่าเด้อเพิ่นว่า
อืม
เออเอากระหาว่าเขาให้กินกินอิ่มแล้วก็กลับคืนเรือแล้วทางนี้ก็โดนเติบกับน้ำออกไป มิดอิ่มซิม
เขามาไปขายเฉย
เออ ตอนนั้นบอกเขาไปกินครั้งแรกอีกแน่แล้ว
ทงเท่าไรอ้าย ทงเท่าไรนะ เออได้ไปใช้เดี๋ยวชื่อซอย มาหามเตียงช่วย
อย่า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 
แตน
อย่า
มันมีแตนไหมครับ
เห็นว่าจ้อย อ่านด้วยอ่านพุ่นพุ่นเตียงพุ่น โดยสบายดีไอ้
มาดิ
โดย <coughs> พุ่นไปพุ่นไปต่อพุ่น ออกชวนเจ้าเอาไว้ก่อน
แบบนี้ได้ป่ะ
เออเอาซิดให้นะก็เอาทานเข้ามาไว้ เจี๊ยเดือมมาได้แต่เอาให้พรขึ้นอันให้
เอาเข้าไปจำฝาฟากนั่นเลย
นี่เอาห้องไว้ไว้ฝั่งนี้ก่อน
ห้องตีนเอา
เอาเข้าไปจำฝาพุ่นเลย
อุ้ย
เออ
อุ่นเว้ยตกใจหมด
โอ้หามาห้องตีนแล้วนี่
ห้องบ่
นี่นี่เอาไม้น้ำนองแตวนี่ ตัวนี้ก่อนเพราะว่าทางนี้มันสูงเด้
ไปห้อง ไป
ในคนนี้ห้องได้บ่อันแต่เขานั่นได้ป่ะ
มา
เอาเข้าไปห้อง
คันเข้าไปได้ป่ะ
ได้
วางเลยแบบนี้
เออวางเลยป่ะ
เฮ้ย
วางเลย
คำสั่งทัวร์ได้นี่
มัน
เอาเวกเอาเวททางน่ะเอา
หนีบคอไว้ให้ก็
มันติ่งเล็ก
ฮะ
ติ่งเล็ก
ใช้ตัวนึงเนี่ยเอาไว้ใส่นี้
ผ่านมันจะรุดเลย
ลุกแล้ว
<coughs> มันลดแล้ว
เอา
ต้องอันน่ะ
คือก็วางยาวๆไปสิ นี่
ห้องไม่ใช่
เออเอาเอาวางยาวๆเด้อ
อันนี้ เนี่ยยาวสิวะ
เออแบบตัวนี้เอา มันเต่งไงโอ้มเต่งตะปูนี่โอ เค
โอ้ย
ได้อยู่ใส่
อยู่ของหินชัย
อย่าเด้อเจ้าอยู่เห็นบ่
ห้องตรงนั้นนี่
ไม่ไม่
เล่นมาอยู่พื้นค่ะ
ไหน โอ้ย โอ้ย อุ้ยตีน
หอยหอยหอยยังก็อัน
หืม
ที่เฮานั่นน่ะ
หอยหอยเดือย
บ่ที่เฮาอยู่ห้านอาหารนะเพิ่นเฮาเองใกล้
หอยหอม หอยหอม
โอ้หอยเรืออันนี้นะ
โมเมน หอยเดือ
หอม
เจ้าอย่าไปกินเลยพอเลย
กินได้
โอ้กินได้ก็อันนี้เสียบบ่เสียบนี่
กินได้บ่ อ้าวสร้างว่าเถอะ
แล้ว
โอ้ได้จากสิบตัวนี่แม่งนี่นะเห็นก้อยเสียบก็ยังนี่
อู้
เอ้า
อยู่เฮือน
บ้านเฮาบ่อึดเด้หอยนี่
อยู่เฮือนเก่าคุณอึดอีหยังแต่ว่ามัน
อืม
หอยเซอรี่บ่ได้เสียบทอได้
เข้าห้องน้ำ
อืม
นี่
มันออกมาจากห้องน้ำที่แตว
มันออกจากห้องน้ำ
เออ
โอ้
เอาทานจุ๊บเจ้าบัดนี้พูละไปเรียนไปพู
อันนี้มันโบแมนดอกตัวนี้มันอยู่บนครัวนี่
เออตัวนี้มันได้ตัวนี้
หมอ ตัวนี้
อืม
อืม
หันได้ตอนนั้นห้องน้ำเขาห้องน้ำ
ห่วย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 
ไป
พุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นทั้ง
มาตั้งแต่ทางไหนอีก
คุณ
จ้อยพุ่น
นี่นี่ไปหาเลย
นี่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 
อาจ้อยเจ้าอยากตุ้ยวะ ยังแรงเขาห้างแตนไหม <laughs> บอก
ไงหังมัน
เละพื้นเตียงค่ะ
เออเขาที่ เขาที่ว่าเจ้าเป็นไอ้ตุ้ยตุ้ยแล้วกว่าหนูว่า
มือแรงทีก่อน
อืมดูนะจอย
ร้อยจ้อย เออทางน้อยนะทางน้อย
<coughs> นี่พี่ บอกตะกี้ห้างไงตัวนี้นะเดี๋ยวน้องพรทิพอันนี้นี่ อืมเชียร์ทานทุกเจ้าไปพุ่นบ่นี่
โอ้คนที่ที่
แค่ใบยังตัวนี้มันเปื่อยเลยเลยนะเออไปห้องต่อ
ห้องเลยเนาะ ลายได้บ้านแล้วเนาะ
ห้องทาน
บ่มีไผนั่นเลยพอเลยนี่
อ่า
พอตัวนี้บ่มีไผกินบ้านน่ะ
กินเหรอเขาเคยกินอยู่
อืม
เออนั่นนะเขาเคยกินแต่ในบ้านน่ะเขาบ่มีไผกินเขาบ่เคยกินเลย
อืม อย่าน้องแต้วอย่าให้ผัวเฮ็ด
เอาไอ้จอยลองดูก่อนนี่
ไม่ใช่
<coughs> เออ
โอ้ยเบาเลยนี่
โอ้
ว้าว
เบาๆหนึ่งแล้ววะ
นี่อันนี้อันนี้กับตัวมันเรือนี่เนาะซิ่งนะมันเรือนี่กับมันยาวเต็มเลยนี่ เนาะ
อ่า
สองแผ่น
ในเขาอาเจียมาใส่นี่ดิ
สองแผ่นต่อกัน
ตอกแค่นี้
อืม
นี่ก็ได้แล้วชิคกี้พาย
อันซ้ำนั่นก็ได้แล้วเนาะนะตัวนี้ก็ไว้เอาบ่ได้นะ
ได้แล้ว อันนั้นก็เปอะเพอะเทิงอันนั้น
ยันว่าอย่างนี้นะมีมีแนวเฮ็ดจะเฮ็ดได้แล้วนี่
เทิงทานเอาไว้เทิงทาน
ครับ
ต่อออกมาสองแผ่น
โอ้ละเอียดนะจอย
สองแผ่นห้องกันนะนะ
ไอ้เตียงเคยให้อ่อนบ่ไกล
ไก่รถ
มันอ่อนจริง
อืมมันพี่เขาต้องมาใส่พี่
บ่ฮักหรอก
อืมมากหรอกแล้วเจ้ากระหารนะอย่างอื่นมาใส่นี่ เจ้าบอกกายเคยมันสิกินเตียงเจ้าอีกที่เจ้านะ
แต่เดียวลงมาอีก
เมียว่าหอยกายผู้ไปซื้อ
อืม
อ๋อ
แน่ดีกว่าพวกเข้ามาเนาะ
อืม <laughs> รอ
อืม
นะเดี๋ยวมัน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 ยัง
อืม มาได้บ่
นี่
มีแต่นั่นแบบเนี้ยคอยมากเอาตัวนั้น คอยงัดเอา
อืม เลยวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นี่กับบ่ไปทางใดอันนี้เนาะ
ถ้ามันตอดแสดงว่าผู้นั้นขี้ดื้อ
เออ
บ่อยู่คำตอนในผู้ลื้อนะพุ่น
บ่สิใช้เด้จ้ะ
ว่าสิใช่
บุรุษ
แสดงว่าพ่อตัวดื้อ
บ่ได้ดื้อสิได้
เนื้อมันชื่ออะไรชื่อแดงเด้อไฟไฟชื่อแดง
อุ้ย
มันละตอนแล้วชื่อแดง
เสียแดง
อืม
มันสิหาตอดแต่ผู้แสดงว่า
เออ
แต่ไม่นั่นชุบเจ้าก็ตาดไว้ใบอันว่าห้องเตาบัดนี่ไม่นั่นนะ
เออ
ห้องหน่อบ้างเด้ออย่ามันใหม่เตาไฟใหม่ตูบมันพอแห้งได้เนาะ
อืม
เวลาเอาเคลียร์ขี้ทาน
บ่ดังไฟดังใช่ที่เหรอตัวนั้นเขาสิขวดห้องบ่ให้น้ำเขาไหลเขา
อืม
ตัวนี้ก็ขวดห้องปั้นของกูรัดไว้
นี่เจ้าอันป้านแมนป้านดินมันขึ้นมันไหลห้องมา
เออถ้าบ่นั่นไว้บ่ควัดห้องเนี่ยมันสิไหลเข้าหันบ่ได้
แมน เตายังชุบเจ้าก็เคลียร์ไปไว้พุ่นบัด
ตั้งกะตีไม้นะมีไม้แป้นบ่มันตี ปิดไว้
ปิดไว้กับบุโยเขาปั้นปูรัดไว้เลย
กั้นไว้ บ่อยู่อ่ะ
เอารถเฮ็ดอะไรแนวคอมันน้ำบ่เข้า
แม่น เฮ็ดเฮ็ดได้มันดีเฮ็ดได้
อืมน้ำไม้ปีกนี่ ไปเดียนหมอง
เออไม้ตัวนี้ ไปห้อง
งานในน้องเราส่งบ่ได้เทพื้น
เคลียร์
มีแต่พื้นดินจังซี่แหละ
เออตะกี้คือว่ามีอันนั่นบ่อะไรอันที่ว่าเพิ่นสิพาเฮ็ดโต๊ะน่ะบ่ ไปจูดไปเผาบ่ได้บ่
บ่คนพาอันนั้น
อันพาอันไม้ไปที่ไหนเพิ่นว่าเฮ็ดโต๊ะนะ
อยู่คนอันนึง
โอ้เพิ่นเก็บไว้พุ่นเหรอเออ
อยู่คนอันนึง
อืม นี่ได้ไม้ปีกนี่ก็ได้น้องแต๋วไว้วางเตาเนี่ยแต๋วไว้เดียนนี่หรือว่าเดียนตัวเตาเจ้าบ่ได้ใช่หรอเดียนหมองเก่าเจะเห็ดนะ เตาไว้ไว้ไว้หันก็ได้พรไว้เตียงค่ะเตาบ่ได้ใช่นะเออ
อันนี้เต่าอึด
เตากึด ประตูนาส่วนตัวเฮือนครัวเนี่ยบ่ได้เอาไปเนาะไว้น้องแต๋วไปพอได้ดังไฟ เอาแต่จนคงใหญ่นี่ไป เอาไว้ดู
มันถุงยังอันนี้
โอ้เล็กอันนี้ก็ยังหลายเนาะเล็กม้วนเล็กอันนี้ก็โอ้
อย่าบอกแม่ลูกหมดมา
เออ
อย่าแม่ นี่นี่นี่
แม่ พอมุดเอามุดตรงก้นหันมันสิไต่ขึ้นก้นเนาะหัน มุดไว้
หมดเลย
มุดเลนไว้
ไปเอาไว้ไหม ไปโอ้ไปพูดไหม ไปพูดนี่
ยันเตียงเพิ่นหัก
หมด
โอ้ยคันเตียงนี่ฮักนะ
แข้งไม่อยู่ให้มันแดงอยู่
มันบ่ฮักดอกคนขึ้นนี่ก็บ่ฮักดอกเดียงนี่
แข็งไว้
อืม
คือหักเลือดเตียง หมูหักดอก
แทงเตียงเป็นเตียงของ
นะ แข็ง
ของเองนั่นว่าไปเตียง
อืม
ใส่วีซ่าตัวเบาบัดนี่
ผักคาไว้นอกเตียงเนาะ
ใส่วีซ่าตัวเบาแล้วถึงงานสังกะสี
จะไปจะไปก็หมดกดครบด้วยก็
นี่เด้นี่ไปพูดนี่ชอบมันเจ้านี่ กระปูนกันนี่ไม่งอดตอดมือหลังแห้งนั่นนี่เนาะ ยิงกระแตนนั่นนี่อ๋อปวกมันเป็นห้างอยู่นี่พอนเอาเสียมมาส่วนไปรถนี่มันจะขึ้นเฮือนเจ้า
เนี่ยไม่อยู่เนี่ยแต่ว่า แล้วมาบริษัทตายน่ะกินไม่ดูเลย
เอ๊ะพวก อืม
เอาเสียม <coughs> แล้ว
เอาจงไว้กินเฮ็ด
มันสิบ่ได้กินเฮ็ดเต้มันสิขึ้นเฮือนเจ้าค่ะ
ไม่เอา
ปวก
อืมใครได้กินเนี่ย
มันบัวมันมีบ่บัวแม่นอันนั้นดอก มีตั้งแต่ว่าต้มน้ำร้อนถอกลงรถ
เฮ็ดออก เฮ็ดออกได้ไหน
ต้มน้ำร้อนเอาน้ำร้อน
เอ้า
ถอกลงรถตายเบิด
บ่ยาวคือว่านั่นเกลือห้องบดอยู่แถวนี้
บ่ได้
เอ้าไม่กินนายเรื่องบ่น่ะ
เลี้ยง
อืมแตกบึ้นด้วยพุ่นเนาะ
อืม
อืมอืม น่าเฮ็ดอ่ะ
เดี่ยงตายสังได้มันมาเองมันธรรมชาติ
มาเอง
น่าเฮ็ดได้
<laughs> บอกน้องแต่ก็บอกคือ
โอ้ไม่กินนายออกหักกระดิ่งเนาะ
<coughs> เห็นไม่คิดได้ลายแต่ว่าอ้ายว่าเดี่ยงว่าเดี่ยงน้ำอีก
อืม เดี๋ยวปล่อยอยู่แถวนี้
<laughs> คืออีกน้องกะ
ลิ้นไปเลยบาดนี้
ดินดินมุกน้ำอีก
อืม
เดี่ยงหัวเออ
เลี้ยงเตี้ย
เตาใหญ่นะเฮายกไปยกมาเฮาบ่ได้ใช้งานน่ะไว้เตียงเนาะแต่ไว้มันสิเตะ
เหนื่อย
เฮายกไปยกมาเตะง่ายได้เตานะ
อ๋อ
โอ้
บินไปบินมาแล้วตีตาสอดเอา
<laughs>
งานนี้แล้วเหรอ
อ่า
โอ้นี่บ่หังซั่นน่ะ
อืมโอ้เหยียบทานนะ
บ่บ่มีวันนาง
อยู่ว่าอยู่นี่ห้างอยู่หม่องประตูเขาเลย
อืม นางน้อย
อืม อ่ะเนาะบาทนี่ เอาตัวนี้เคลียร์ไปให้พากระจาดชุมเจ้าคือบอกมา ตอนนี้จ้อยอยู่นะช่วยกัน
เออยังอีกสองแผ่นน่ะติ
เออสามผู้
ตามบ่ หายใจมั้ง
<coughs> เอา
เอามันเร็วกันนี่
ลูกแตวแล้วนายเหยียบต้นพริกแล้วโอ้ย
โอ้
แม่แมงมันตำหนาข่อยตกใจเบิด โอ้ต้นพริกน้องสาวข่อยเราก็นี่เรายังหมุนอยู่
อืม ที่นี่ยังหมุนหาถอนหญ้าอยู่ มากิน
<laughs> วันนี้เรียบร้อยวันนี้
เบิ่งใจเด้อ เพื่อนละ
อืม
เด็ดแน่ต้นพริกน่ะ
มันตอกใส่แล้วก็ได้
เครือนั่นเครือตัวนั้นถิ่มแล้วแหละเนาะ
อืม
กองฟาง
มันงามมันงามมาพริกเลย
พอแล้ว
มาตั้งขึ้นความยาวติ เออ
อืมอันหนึ่งพอดี
อืม
เออเห็ดกันนั่นแหละ
เจ้าต้องเอาเด็กออกก่อน
จับแปะใส่เบิ่งก่อน
กดสองแผ่น
สองแผ่นพอดี ประตูนะแต้วประตูที่เจ้าเอาออกนะเออใส่ปิดหันไว้
แล้วมันจังหาหามันมีอันฟองอันนั้นไง
มันจะมาเอาติ
มันมืดทึบเลยมันทีนั่น
เอาหนึ่งเข่าชื่อตัวใดมันสำคัญเขาจะไปเวียนข้างนอกอะเขาก็เอาเข่าในหมอแกงยัง
เนาะ
เครื่องครัวเขาแล้วละเขานั่นก็ พอเขาเอาขึ้นจอดได้กะ
หมากมันเป็น
ชิฮอด
หมากมันเป็นก็ได้ ได้ละแผ่นหนึ่งก็ได้ละ
อืม
แผ่นเดียวก็พอแล้ว
<coughs> ตก
เบิ่ม
ต้องเอาเด็กออกก่อน เนาะ เอ้า เออเมียชัวตันเมียไว้บัดนี้เอ้าใช่จ้าย่านบ่ โอ้ยจะบอกบ่ย่าน เห็นแม่แตนลงมาบ่ล่มเลย แนบลกหนวดบ่นั่นนะ
แนบคอ เอาไว้
เหล็กสากนี่
มานั้นเขาก็ใส่อีก
อืม
นี่เอาไว้อยู่ไหนนี่ก็
ไปพื้นเตียงแล้วเนาะ อ๋อ เรียบร้อย เคลียร์ตัวนี้ไปอีกขั้นตอน หนึ่งไปพี่น้องเลย
เอามายัง
เล็กเส้นนี่แหละ
อืม
น้ำ
เอาเล็กเส้นนี่ออก
น้ำมะอะไรเงี้ยอะไรพวกมะเขือน้อยๆนะอย่างมาโค้งกินเปียกเลย
เอาไปให้ชุ่มๆ
เล็กเส้นน่ะไปป้าใส่เนาะ
เก็บปวดแท้
บ่มีบนปะนะ เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
นี่ไปนอกนี้
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้
อืม
เขาก็บ่ตอกย้ำเลยกัน ตอกฟองเอาให้มันเป็น
อืม เอ่อมังตุ
ประตูเก่าแล้ว
ก็บ้านนั่น
ตัวน้อยอ่ะ
เนาะ
ก็รอ
อยู่มันเก่าแล้ว
ไอ้ใจ
เพราะว่าถ้ามากเงี้ยฝนตกลงมาบ่แดงเด้เขายังไม่ได้ขนไป
เฮ็ดปวกออกมาหน่อยปวกเนาะ
ให้ ไว้วันนี้ก่อนเขามีแต่ให้น้องเคลียร์แถวนี้ก่อน ถ้าว่าพอว่าซีเฮ็ดเดี๋ยวก็เขาจังอันใด พากันมาช่วยมั่งกันบัดนี้ พอเขาเขาเอาตัวนี้ออกแล้วมันบ่ยากดอกบัดนี้นะ ยังเหลือแต่ทางสังกะสี พอ ถ้าเอาขึ้นถ้าว่ามั่งปุ๊บปั๊บเลยมันก็สิ เขายังบ่ได้ขนไปเลยเนาะ คอยเฮ็ดไปเท่านั้นได้นี่ ขึ้นไปกับเฮิกบันไดให้เราน้องพร สูงอยู่
อืม
อ้าทุกหน่อไม้ไอ้จอย ผงสิพันมาไอ้
หาตำบักตตำบักแตงไหม
อืม
มื้อนจะเอาเงินเนาะ
บ่แล้ว
บืนเขาจะเข่ามาบืนจะเอาเงินเด้อ
อืมมื้อนจะเข้ามามากับตัดต่อ
เบิดเงินดอกบ่มีเงินมื้อนี้ติดหนี้แน่
ได้ปะ
ได้แล้ว
อืม
ลำไยกินน้ำแล้ว
อืม
ใครว่าจอยใครว่า เราว่า
เออ บ่บ่ขายก็ได้ผู้นี้จุบนอ
อืม
อืมอ่ะหาเงินให้จอยก่อน เมื่อ แตวว่าน้องแตว
แน่เลยน้องแตวในแกง
อืมได้น้องแตวเก่งแล้วเป็นยังวะ
อืม
ซื้อไว้ให้ชุมเจ้าแกงเด้อมื้อที่มากินน้ำ
อืม
เนาะ มื้อ
ลองสีมือ น้องพร
มื้อนี้เออ
โง่แซ่บแท้เป็นตา
เจ้าเช็ดยังก็เฮ็ด
แซ่บแท้
แซ่บแท้
พอเอื้อยเมื่อก็บ่ได้ชูกินมันนั่นเนาะ
สีมือเขา
เชียดยังก็เฮ็ดแต่บืนใช่ไหมกินน้ำอยู่
มื้อที่มากินน้ำตอนเที่ยงได้สิตอน
เขาเป็น
เออ
เช้าได้
ผู้กอบเออไง
เห็ดพวกเห็ดพวกแกงเห็ดพวก
ใช้เฮ็ดบวกใช้เฮ็ดบวก
เฮ็ดปวกนะ
ไปหาแล้วมัน
ใช้เว้ย
มื่นไปหาได้พวก
ถู
ตอนเช้า
บืนไปหาได้นี่บังบ่อหน้าเพิ่นว่า
ตอนเช้า ตอนเช้า
ยังบ่เห็นเฮ็ดบังก่อนเลย
เออ โอ
โอ้
้
อยู่นี่ก็ได้เลยขายขาย
สองทงสิบห้าบ่ได้บ่ สองทงบ่ได้
บ่ได้
สองทงสิบห้าได้
สองสองสามชิดเลย
ก็ได้กันแล้วเนาะให้ชาวเนาะมันได้บ่
ได้กันเลย อืม
ชวนเราไปหาน้ำแน่
หา
ชวนน้องพ่อไปหาหน่อไม้นี่ ถ้าผู้หูป่า
อืม
กินเขาแล้วไปหาเห็ดปวกเขา
มันให้พวกทางนี้เอาเห็ดพวก
นะ
เห็ดพวกมันได้ใช่ไหม
อืม
ไปป่ะ กินเขาแล้วที่ไปนำนี่ไปหาเห็ดปวก
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดปวกได้
เฮ็ด
ไปบ่ไปพา
อยาก ได้ให้เขานี่ก็
ไอ้จ้อยพาไปหาหน่อยกว่าอยู่แถวใด ฮะ
อันนี้แหละ
แถวนี้
อ่ะ
โอ้
ซื้อไว้น้องแต๋วเพิ่นแกง
มีพี่จัก
น้องแต๋วชีดนะแล้วแต่อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมแก้วแก้
โดย หน่อไม้ บง
มักบางแง้วเบิดแล้วบ่จ้อย เบิดแล้วบ่
เฮ้ยแบบแบบนั้นเห็นไหม
ใช่ ยังอยู่บ่
หมดเลย
ฮะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ที่เห็นยังผ่ามาเงี้ยวนี่นะ
เนาะ
นวัดอันนี้บ้างนวัดเห็นนวัดเห็นเลย
บ่ยันว่าอยู่ทาง
โอ้ย
ลุ่มนะ
โอ้ย
กกน้ำลุ่มนั่นตอนตอนนั้นมันยังดิบอยู่นะจะว่าสุกแล้วจักปานนี้บ่คักแล้วจ้ะ
ซับหน่อไม้นั่นซับอ่อนนะอย่าซับแข็งหลาย
นี่อ่อนแล้ว
กินได้ใช่ป่ะนี่นะ
อ่อนเนี่ยมันแก่
ซับให้มันนั่นแน่ตีแกมันกินได้แน่ยอดมันน่ะ
บืนนี่สีเบิ่งสีมือน้องแตวแกงหน่อไม้บืนนี่ไม่ได้กินแต่โดนนะ
ในในในใจไอ้จอยเราอยากขุดเอาทั้งห้าพอแล้ว
เด้อ
บุกบุกบุกเลย
คือคุณบ่ได้ดิ ว่าไอ้ เจ้านอนอยู่เพื่อนเจ้าบอกคุณเมื่อนี่นะ เขามาแต่เก่าก็เห็นคนเจ้าไปหากินแบบนี้บ่
มาเฮ็ดหา
บ่อยู่เฮือนจากมือ
ไม่ไม่อยู่คืน
นอนนอนจะกับไผ นอนผู้เดียว
เมียยังบ่ได้มาบ่
บ่มาเลยบ่มาเมียเนาะ
ให้อยู่บ่ซุมื้อนี้กะ ให้อยู่บ่ฮะ ให้อยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่ให้แล้วก็เมียให้ยัง
เอ อ
บ่เชื่อหรอก
เขาบ่มักเลย
นี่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 ขนาดนอนยังละมือห้องหาเมียนี่
แอว
อืม
แอว
เออ
<laughs>
ญาติว่าคือนพร
เบื่อนั่นบ่ไปใช้นั่นมามั่งนี่ช่วยหน่อยเด้อ
มาหมื่น
เบื่อพอได้มานี่พักแบบเมื่อยเลย
แม่น
แต่น้องพ่อได้เมื่อยสิเครื่องขึ้นอีก
อะไร
เพราะเพราะว่าถ้ามั่งนั่น
มันยังนอนอยู่ข้างๆกันนี่ก็ยังห้องแหง
เพื่อนบ่มีหมองได้เพื่อนฝน
เออ
อยู่นะ
ลงมาใส่เตียงเลยใช่ฝนตกเนาะ ฝนตกฝนยางอะไรพี่น้อง
แม่น ต้องขึ้นเอาสิเอาสังกะสีต้องขึ้นเทิง
อยู่ในห้องเจ้าอยู่ไส
แม่นมัน
วะ
ขึ้นเทิงแล้วก็
เลยนั่นนะ แต่ห่อตัวนี้ออกก่อนนะไข่ดอกบัตร
งัดคอยงัด คอยงัดเอาเด้
เคลียร์นะคอยเคลียร์แถวนี้ บายแต่พ่อได้ยังเดินเครื่องเครื่องนะคุดเท้าออกทนะ
แม่น บ่ยากหรอกบัดนี้
อืมจะจังว่ากัน
งัด คอยงัดคอยงัดน่ะ
เนาะ แซ่บพอใจแบบไงนี่
พอกินอยู่
เจ้าหาหาหน่อไม้มาเปลี่ยนกันเด้ออื่นเฮ็ดปวกเด้อเบาเด้อหน่อไม้เด้อเขาจะชื่อหน่อไม้มาเปลี่ยนเด้อ
พอกินอยู่
บวกมาได้ใช้
นั่นกินนี่ยังว่าอยู่
เพราะว่าอื่นไล่
นี่ มันน่ามันหาว่าได้อยู่นี่เขานี่ป้าเฮาชวนเขาป่ะนี่ได้บ่
อ่า
เห็ดนะเห็ดพวกนี่ไว้เอานี่ได้
บ่ได้กินบ่นอนมื้อนี้ติ
ไปวะอย่าให้บวกมาเนี่ย
อืม
ได้บ่
ป้าป้าซันพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮาก็
ไปจะไป เด้อ
อยู่เพื่อนน้องแต๋วพอดี เบิ่งทางน้องๆเพิ่นมั่งตู้
นั่ง แม่น
เดี๋ยวเคลียร์เนี่ยเนี่ยมืดเว้าได้มืดฝนมากแล้วพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าสิมั่งเลยก็รอไว้ไว้ก่อนเฮียนเตียงมันถูกฝนถึงยัง ฟังเบิ่งจังมื้อเดี๋ยวเขามาใหม่อีกฟังเบิ่งมื้ออื่นแหละเนาะ
แม่น
โดย ป้าซันคลิปนี้โจ๊ะโจ๊ะก่อนให้พี่น้องเลยโดยอ่ะสบายดีเด้
เจ้า
สบายดีเด้อสบายดีจ้อยน้อย
อเนาะสบายดีอะจ้อย